สวัสดีค่ะ อยู่กับเพจฮวงจุ้ยกับอาจารย์มังกรอยู่กับอาจารย์โมเดลที่เกาะหลีเป๊ะนะคะ อาจารย์จะมาเมาส์มอยซอย8ให้ฟังนะคะ ว่าเมื่อวานนี้อาจารย์ไปทำงานอะไรมา อาจารย์จะบอกทุกคนแบบนี้นะคะ ว่าอาจารย์ออกทำงานทุกวันวันไม่ต่ำกว่า3เคส แต่ละเคสอาจารย์จะต้องขออนุญาตเจ้าของสถานที่ก่อนว่า คุณพร้อมที่จะให้เราถ่ายคลิปไหมคุณพร้อมที่จะให้เราโชว์บ้านคุณไหมซึ่งก็บอกเลยว่าครึ่งหนึ่งเต็มใจที่จะให้เราถ่ายภาพ เต็มใจที่จะให้เราเอาความรู้ หรือเอาเรื่องบ้านของเขามาเผยแพร่ แต่อีกครึ่งหนึ่งก็ขอความเป็นส่วนตัว แต่อนุญาตให้เราเอาเรื่องของเขามาเมาส์มอยได้ เพื่อเป็นวิทยาทาน เคสนี้ก็เหมือนกันนะคะ อาจารย์เล่าเลยนะ คือประวัติของผู้หญิงคนนี้ก็คือเป็นสาวไทยนี่แหละค่ะ สาวไทยใจหาญกล้านี่แหละค่ะ อยู่ภาคใต้ของเรานี่เองนะคะ ได้ไปได้สามีเป็นชาวสวิตนะคะ แล้วก็อยู่กินกันมาเกือบ10 ปี สามีชาวสวิตคนนี้เป็นคนที่รักเมืองไทยมากๆ แล้วก็ชอบเมืองไทยมากๆ แล้วก็บอกกับภรรยาว่าที่รักวันหนึ่งนะ เมื่อฉันเกษียณเมื่อฉันโอเค จบจากที่นู่นแล้วฉันอยากกลับมาอยู่เมืองไทย ฉันอยากจะมีบ้าน ฉันอยากจะมีอะไรอยู่ที่เมืองไทย เขาก็แค่วางแผนค่ะ จนเมื่อประมาณ 5 ปีที่ผ่านมา 5 ปีที่ผ่านมามีเพื่อนบอกว่ามีคล้ายๆโฮมสเตย์หรือเป็นรีสอร์ทอะไรสักอย่างเนี่ยค่ะที่หลีเป๊ะนี่แหละเขาประกาศขายอยากให้มาดู สามีก็โอเคพอเห็นภาพปุ๊บเฮ้ยฉันชอบจังเลย ก็เลยตัดสินใจบินกันมาที่เมืองไทย แล้วสิ่งที่ อาจารย์ลิตามาละสวยเชียว สิ่งที่ภรรยาเห็นก็คือภรรยาเนี่ยเป็นคนที่ตามอาจารย์โมเดลอยู่แล้วมาอาจารย์ลิตามาละ ตามอาจารย์โมเดลอยู่แล้วนะคะ ก็เห็นหมายเลขบ้านปุ๊บก็ชะงักไปอึกหนึ่งเพราะบ้านเลขนั้นคือบ้านเลขที่ 48 ก็ชะงักไปอึกหนึ่ง8 9 10 11 12 เลข 3 บ้านแห่งความเครียดและบ้านนักรบเขาประกาศขายถูกมาก ซึ่งผู้หญิงคนนั้นก็โทรหาอาจารย์ว่าอาจารย์ บ้านเลขที่ 48 ค่ะ แล้วประกาศขายถูกมากเหมือนได้ฟรีเลยค่ะ สามีนี่จะเอาให้ได้เลยค่ะ อาจารย์คะทำไงดีคะอาจารย์เดียวก็บอก เอาไงดีอ่ะบ้านน่ะก็รู้อยู่ใช่ไหมว่าทำไมเขาถึงประกาศขาย ก็เพราะเขาไปต่อไม่ได้ไงเธอเขาไม่รอดไงเขาถึงต้องประกาศขาย และถ้าเธอเอามารับรองได้เลยเธอก็จะไม่รอดเหมือนเขานั่นแหละเขาก็บอกหนูเข้าใจมากเลยเพราะหนูตามงานอาจารย์อยู่แต่หนูพูดแบบนี้กับสามีฝรั่งไม่ได้เลย เพราะว่าเขาไม่เคยมีความรู้เรื่องนี้แล้วเขาก็คิดว่าถ้าพูดไปเขาก็จะหาว่าหนูแบบไร้สาระนู่นนั่นนี่โน่นเขาก็พยายามทุกวิถีทางแล้วที่จะไม่ให้สามีซื้อรีสอร์ทแห่งนี้ แต่สามีก็ไม่เอาสามีจะซื้อให้ได้เลยค่ะ สุดท้ายท้ายสุดสามีก็ตัดสินใจซื้อรีสอร์ทค่ะเมื่อ5 ปีที่แล้วนะ เพราะหลังจากซื้อรีสอร์ทเสร็จ งานก็เริ่มเข้าแล้วค่ะ จากเงินในบัญชีที่มีอยู่กะว่าปลายทางชีวิตจะกลับมาอยู่เมืองไทยแบบชิลๆสวยๆรวยๆก็เริ่มมีการไหลออกของเงินค่ะ ตอนแรกก็เงินก้อนแรกที่จะมาซื้อรีสอร์ทหลังจากนั้นก็ตามมาด้วยการเก็บรายละเอียดวางระบบท่อน้ำใหม่เปลี่ยนหลังคาใหม่ เปลี่ยนระบบไฟใหม่นู่นนั่นนี่นู่น ตลอด 2 ปีที่ผ่านมาเขาซื้อรีสอร์ทในราคาที่ไม่แพง แต่ 2 ปีเขาเหมือนได้รีสอร์ท3แห่งอะค่าใช้จ่ายของเขาอะคือมันมหาศาลมากๆจนเขาเริ่มมองหน้ากันว่าที่รัก ทำไมมันเยอะจังเลยอะแล้วสามีก็บอกว่าอยู่ทำไมรีสอร์ทเราไม่มีรายได้เลยทำไมไม่มีคนมานอนเลยทำไมมันถึงร้างทำไมมันถึงว่างทั้งที่ทุกเดือนเรามีรายจ่ายรายจ่ายรายจ่ายจ่ายค่าคนงานจ่ายค่าตัดหญ้าจ่ายนู่นนี่นั่นทุกๆเดือนจะต้องมีแต่รายจ่ายรายจ่ายรายจ่ายแต่ทำไมถึงแบบไม่มีรายรับเข้ามาเลยภรรยาก็บอกก็ไอบอกอยู่ตั้งแต่แรกแล้วว่ารีสอร์ทแห่งนี้มันน่าจะมีปัญหาอยู่ก็ไม่ฟังไอสามีก็เลยบอกว่าเอางี้เป็นเพราะเราไม่ได้ไปดูมากกว่าเราให้คนอื่นดูมากกว่าเขาโกงเราแน่ๆเลยฉันจะปลงไปดูเองประมาณพอปีที่3เข้าปีที่3สามีตัดสินใจปิดสวิตช์ที่นู่นนะคะเพราะว่างานของเขามันสามารถทำออนไลน์ได้เขาก็เลยอพยพ6เดือนค่ะเขาตั้งเป้าว่า6เดือนเขาจะเป็นคนมาดูแลเองแล้วเขาจะพิสูจน์ให้เห็นว่าถ้าเจ้าของมาดูแลเองอ่ะ มันจะต้องได้ตังค์3เดือนรู้เรื่องค่ะ หลังจากที่บินกลับมาอยู่เมืองไทยมาอยู่ที่หลีเป๊ะ3เดือน แทบจะเกลียดขี้หน้ากันเลยแทบจะแบบไม่มองหน้ากันเลยเพราะว่าพอเขาเข้ามาอยู่เขารับรู้ทุกอย่างเลยว่าระบบไฟที่จ้างมาเดินรอบแรกก็เดินไม่ชัวร์ไฟช็อตตลอดและระบบน้ำก็รั่วซึมตลอดแล้วระบบน้ำก็ไม่ดีนู่นนั่นนี่นู่นปัญหาจุกจิกจุกจิกจุกจิกจนแฟนจากคนที่เป็นคนอารมณ์ดีหัวเราะอารมณ์ดีชอบฟังเพลงกลายเป็นว่าภรรยาบอกว่าอาจารย์ตอนนี้ผัวหนูนะผ่านเดินผ่านยังรับพลังงานออร่ารังสีแบบโอ้โหรังสีอำมหิตขึ้นมาเลยอ่ะคือเริ่มกลัวสามีมากแล้วสามีเริ่มอัดสูบบุหรี่หนักมากเมื่อก่อนเขาแทบจะไม่สูบเลยเขาอย่างมากก็กินเบียร์กินไวน์สนุกสนานไปแต่พอกลับมาอยู่เมืองไทยรอบนี้ เขากินเบียร์กินไวน์แล้วก็สูบบุหรี่จัดแล้วเครียดแล้วมองหน้ากันไม่สนิทใจเลยแล้วไอ้ห้องที่เขาไปนอนก็คือห้องเลข7คือพูลวิลล่าเนี้ยหรือโฮมสเตย์เนี้ยมันจะเป็นเลขใหญ่ของมันคือ84 84 หรือ 48 อาจารย์ขอพูดควบเพื่อที่จะได้ไม่กระทบกับเขานะคะ แล้วก็ห้องมันจะมี 1 2 3 4 5 6 มันมีทั้งหมด 10 กว่าห้อง เขานอนห้องเลข 7 ซึ่งเป็นห้องที่สวยที่สุด เขานอนห้องนั้น เขาก็บอกสามีว่าที่รักเรานอนห้องอื่นได้ไหมสามีบอกห้องนี้วิวสวยที่สุดฉันจะนอนห้องนี้ ภรรยาก็รู้ศาสตร์ของอาจารย์ก็พยายามจะเลี่ยงเลี่ยงแต่ก็เลี่ยงไม่ได้เพราะไม่รู้จะขัดใจสามียังไงจนสุดท้ายเหตุการณ์มันก็แย่ลงแย่ลงจนเมื่อประมาณแล้วเขาก็กลับค่ะเขาก็กลับไปสุดท้ายเขาอยู่ได้ไม่ถึง3 เดือนนะคะเขาก็เลยไม่ไหวละฉันเครียดมากฉันกลับเมืองนอกดีกว่าก็พากันกลับเมืองนอกแล้วก็เลยปิดรีสอร์ทเพราะว่าไม่ทำอะไรละปิดดีกว่าแล้วสามีก็แอบมีความครุ่นคิดพอกลับไปเขาก็เป็นปกตินะเขาก็เป็นคนอารมณ์ดีเหมือนปกติเลยแต่เขาแอบเครียดธุรกิจที่นี่ว่ามันมีแต่เงินออกเงินออกจนกาลเวลาผ่านมา5 ปี จนเพจผ่านเวลามา5 ปีปีนี้เข้าปีที่5 อีก2 ปีข้างหน้าเขาจะต้อง move ที่นู่นแล้วกลับมาอยู่เมืองไทยแบบถาวรมันเลยทำให้ภรรยาแอบกังวลว่าเขาจะอยู่รอดไหมเขากับสามีจะยังเป็นคู่กันอยู่ไหมถ้ากลับมาอยู่เมืองไทยจริงจังตอนอยู่ที่เมืองนอกเขารักกันมากเขานอนกอดกันอยู่ตรงไหนก็ darling darling ป้าป๋ากันตลอดแต่พอมาอยู่เมืองไทยแทบจะเหม็นขี้หน้ากันไม่มองหน้ากันเลยทำอะไรก็ผิดไปหมดเลย ผู้หญิงก็เลยตัดสินใจคุยกับสามีฝรั่งซึ่งอาจารย์ลิตาเป็นคนที่พูดภาษาอังกฤษได้เราก็เลยต่อสายตรงคุยกันก่อนก่อนที่อาจารย์จะได้มาที่หลีเป๊ะอาจารย์ลิตาก็อธิบายในหลายๆเรื่องนานมากจนเขาเข้าใจแล้วเขาก็เถียงไม่ออกเพราะอาจารย์ลิตาพูดคำเดียวว่า เธอถ้าเธอไม่รู้เธอไม่เจอเหตุการณ์ด้วยตัวเธอเองอ่ะเธอก็จะไม่รู้ว่าสิ่งเหล่านี้มันมีอยู่จริง มันส่งผลกับเธอจริงๆ อาจารย์ลิตาก็พยายามพูดจนเขาตัดสินใจค่ะว่าโอเครอบนี้ฉันบินมาฉันจะมาเคลียร์เรื่องนี้ว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ ก็เลยเกิดการมาของอาจารย์ทั้งสองเมื่อวานอาจารย์ก็เลยบินมานะคะบินมาแล้วก็นั่งรถต่อจากหาดใหญ่แล้วก็มานี่แล้วก็ขึ้นเรือโอ้ไกลมากบอกเลยหลีเป๊ะไกลมากแต่มาแล้วคุ้มมากเพราะสวยมากนะคะ เราก็เลยไปทำงานแล้วเราก็เลยอธิบายให้เขาฟังดังนั้นเรื่องนี้นะคะอาจารย์ก็จะมาสรุปง่ายๆนะคะว่าใครไม่เจอคุณไม่เข้าใจหรอกค่ะว่าไอศาสตร์เหล่านี้หรือความรู้เรื่องนี้มันไม่ได้ไร้สาระมันไม่ได้งมงายมันไม่ได้ อะไรเลยพูดง่ายๆคือมันไม่ใช่เรื่องที่แบบคุณมองผ่านได้อะคือคุณต้องหันเข้าไปมองเพราะเมื่อไหร่ที่คุณเจอกับตัวเองอะคุณจะเข้าใจอย่างหลายๆคนบอกหนูเจอจอมปลวกอย่างงู้นอย่างนี้คนที่ไม่เคยเจอก็จะเข้ามาคอมเมนต์ว่าโอ๊ยไร้สาระมันไม่ใช่เรื่องนะอะไรกันบ้าบอคอแตกนู่นนั่นนี่ก็ลองคุณเจอด้วยตัวคุณเองสิคะแล้วคุณจะเข้าใจอาจารย์บอกเลยว่าอาจารย์ออกทำงานทุกวันเจอคนมากมายทั่วโลกนะต้องใช้คำว่าทั่วโลกนะคะอาจารย์ไปมาหมดแล้วนะไม่ว่าประเทศไหนก็ไปมาหมดแล้วดังนั้นบอกเลยว่า อีเรื่องความเชื่อมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็จริงแต่ความรู้ที่อาจารย์ให้คุณคือคุณต้องเจอ การที่อาจารย์ได้เจอลูกศิษย์ได้ไปหาเขาไปทำงานกับเขาคือเขาเจอก่อนเขาเจอปัญหาก่อนแล้วเขาก็หาทางออกไม่ได้เขาเจอปัญหามากมายเหลือเกินเขาถึงต้องหันมาพึ่งเราซึ่งอาจารย์ก็ไม่ได้เก่งกล้าสามารถชนิดที่แบบว่าโอ้อย่างรู้ทุกสิ่งอย่างหรือเห็นผีเห็นอะไรไม่ใช่นะคะอาจารย์ไม่ใช่อาจารย์ศาสตร์แบบนั้นนะคะแต่อาจารย์เป็นครูบาอาจารย์ที่ดูจากชีวิตจริงแล้วนำมาประยุกต์นำมาดัดแปลงเพื่อให้การดำเนินชีวิตของเราง่ายขึ้นโดยที่ไม่ต้องอะไรกับมันเยอะนะคะเคสนี้อาจารย์สรุปเลยนะ1ด้วยชะตากรรมนำพาสถานที่บ้านหลังนี้ พอไปเช็คประวัติผ่านการเปลี่ยนถ่ายมาแล้ว5ครั้ง 5-6 ครั้งเขาเป็นรายที่6แล้วซึ่งทุกๆครั้งที่ย้อนประวัติกลับไปคือไม่สามารถมีรายได้กับสถานที่แห่งนี้เลยนะคะ 84488 คือความขมุกขมัวคือความไม่ชัดเจนไม่มีตัวตนแล้วต้องทำเกี่ยวกับสาย dark สายเทาสายที่แบบว่าไม่ได้สะอาดมากนะ4คือขี้เบื่อ สัตว์เลี้ยงต้นไม้บ่อน้ำเสียงเพลงถ้าคุณทำให้สถานที่แห่งนั้นมีแบบนี้พอ8กับ4บวกกันสถานที่แห่งนี้เหมาะที่สุดที่จะเปิดก็คือเทคผับบาร์เวลากลางคืน จึงจะสามารถอยู่รอดได้เพราะเจ้าที่ชอบแบบนั้นแล้วพอบวกรวมกันได้1 3คือสถานที่เป็นโลกขี้เบื่อไม่ชอบอะไรจำเจไม่ชอบอะไรเดิมๆ1 3คืออุบัติเหตุชีวิต ชาวต่างชาติหรือฝรั่งจะรู้ดีว่าเลข13คือเลขที่อันตรายสำหรับพวกเขาเวลาที่เราไปขึ้นตึกเวลาที่เราไปลงเรือเวลาที่เราขึ้นลิฟต์จะเห็นว่าไม่มีเลข13เลยถ้าไปต่างแดนนะคะไปยุโรปไปโซนนู้นจะไม่เห็นมีเลข13เลยแล้วพอมันบวก13บวกกันได้เลข4เห็นไหมมันก็คือสัตว์เลี้ยงต้นไม้บ่อน้ำดังนั้นถ้าสมมติใครก็ตามนะคะที่มีบ้าน8448อาจารย์แนะนำให้คุณเอามาทำเป็นแหล่งอบายมุขหรือสถานที่ทำหวยอะไรประมาณอย่างเงี้ยหรือว่าเทรดหุ้นจะดีที่สุดแต่ความสุขไม่ต้องถามหานะคะเพราะมันจะมีแต่รายจ่ายมีแต่รายจ่ายแล้วก็คุณก็ต้องมีเล่ห์เหลี่ยมอยู่ตลอดเวลาเหมือนอาการประมาณเอาซ้ายโปะขวาเอาขวาโปะซ้ายแล้วก็บ้านเป็นบ้านที่ขี้เบื่อชอบการปะทะชอบให้ทะเลาะเบาะแว้งดังนั้นบ้าน8448ที่อาจารย์เจอมาอยู่ยากจริงๆค่ะถ้ามีพยายามเลี่ยงนะคะถ้าใครกำลังจะหาซื้อบ้านเจอ8448เข้าไปพยายามเลี่ยงอย่าแตะต้องเด็ดขาดเลยนะถ้าคุณอยากลองอาจารย์บอกแล้วนะคะว่าไม่ต้องเชื่อทุกเรื่องที่อาจารย์พูดแต่มีหลายคนที่อยากลองอาจารย์ให้ลองพอคุณลองเสร็จ3เดือนช่วยโทรมาเล่าให้อาจารย์ฟังด้วยนะคะเพราะอาจารย์ก็จะได้รู้ว่ามันจริงอย่างที่อาจารย์ได้สัมผัสมาไหมถ้า3เดือน4เดือนแล้วคุณโทรมาว่าโอ้ยอาจารย์หนูอยู่บ้าน84หนูสวีวี่วีมากเลยค่ะหนู happy มากการเงินดีอาจารย์จะได้ไปเผาตำราทิ้ง เพราะบอกเลยว่าตำราของอาจารย์คือเอามาจากชีวิตจริงค่ะ เกิดจากการเดินทางจริง เจอของจริง ดังนั้นทุกสิ่งอย่างไม่มีอะไรแน่นอนหรือแน่ชัด หรือบทเป็นบทพิสูจน์ สิ่งที่ดีที่สุดคือคุณต้องเอาตัวเองลงไปลอง แล้วคุณจะได้เข้าใจในสิ่งที่อาจารย์พูดนะคะ ถ้าใครสนใจเรื่องราวแบบนี้นะ ดูแล้วมันก็น่าตื่นเต้นดีนะ มันก็ถือว่าเป็นสีสันชีวิตดี เพราะความรู้ของอาจารย์มันออกจะออกแนวประหลาดประหลาดนิดนึง ไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องนะคะ แต่ฟังดูก็เพลินๆดี แล้วก็ถ้าหันกลับไปมองคุณก็จะได้เอะใจที่ว่า โอ้ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมอีบ้านหลังนี้ประกาศขาย พอคนมาซื้อได้ไม่กี่เดือนก็ขายต่อขายต่อ มันมีปัจจัยร่วมค่ะ ดังนั้นถ้าใครสนใจนะคะ ไปที่ Facebook พิมพ์คำว่าฮวงจุ้ยกับออ่างจุดมังกร แล้วคุณจะเจออาจารย์โมเดลหน้าตาอิ่มๆแบบนี้กับอาจารย์ลิตานะคะ เราจะทำงานร่วมกัน2คน ดังนั้นถ้าใครเชิญอาจารย์ออกงาน คุณจะเจอเรา2คนแพ็คคู่เลย แถมค่าตัวคนเดียว เราคิดค่าตัวแค่คนเดียวแต่เราออกงานแพ็คคู่2คนนะคะ แล้วใครก็ตามที่เชิญอาจารย์ออกงานฮวงจุ้ย เราจะเข้ามาเป็นครอบครัวใหญ่ด้วยกัน เพราะอาจารย์เป็นชินแสที่ไม่ทิ้งคุณไปไหน เมื่อไหร่ก็ตามที่เราได้มีไลน์ต่อกัน อาจารย์ได้ลงงานบ้านคุณ คุณก็คือครอบครัวของอาจารย์ อาจารย์จะติดตามงานติดตามผล ว่าหลังจากที่เราปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ยแล้ว หลังจากที่เราแก้ไขหลาย ๆ อย่างแล้ว ชีวิตคุณเป็นยังไงดีหรือไม่ดีต้องไปยังไงต่อ คือเราจะประคับประคองกันไปเรื่อย ๆ เพราะอาจารย์บอกแบบนี้นะว่าการปรับแก้ฮวงจุ้ย การหาสาเหตุหรือการพบเจอกัน มันไม่ใช่จุดจบของชีวิต แต่มันเป็นจุดเริ่มต้นต่างหากเริ่มต้นที่จะไปข้างหน้า ดังนั้นลองเปิดใจแล้วลองฟังอาจารย์ดูนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดี คลิปนี้มีประโยชน์ต่อคุณ ช่วยกดไลค์ไว้ด้วย แล้วก็กดแชร์ การกดแชร์คือ เวลาที่คุณกดคำว่าแชร์ปุ๊บ คลิปของอาจารย์จะเด้งเข้าไปอยู่ในโปรไฟล์ของคุณ อยู่ในเฟซของคุณ คุณจะไม่หาย หลายๆ คนถามอาจารย์ขาหนูอยากรู้วิธีตัดกรรมค่ะ อาจารย์ขาหนูอยากรู้วิธีไหว้เจ้าที่ค่ะ ตอนนี้หนูค้นไม่เจอค่ะ เพราะคลิปอาจารย์เยอะมาก วิธีง่ายๆ เจอคลิปดีๆ คลิปที่มีประโยชน์ต่อคุณปุ๊บไหว้พระแม่ธรณีอย่างนี้น้องกุมารอย่างนี้ ไหว้เจ้าที่อย่างนี้ ไหว้พระราหูแบบนี้ถ้าเจอปุ๊บกดคำว่ากดไลค์ก่อนแล้วไปกดคำว่าแชร์ กดแชร์ตึ้งดึงแล้วมันจะเด้งไปในหน้าเฟซของคุณ พอเวลาที่คุณอยากจะดูคุณแค่เข้าไปที่หน้าเฟซคุณแล้วคุณก็จะเจออาจารย์ อาจารย์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ถ้าใครอยากโทรตรง 062-929-4146 แต่ถ้าอยากโทรจองคิวดูฮวงจุ้ยกับอาจารย์ลิตา 065-356-1628 เราสองคน พยายามจะช่วยคุณทุกวิถีทาง แต่ที่เหลือคุณฟังแล้วคุณก็ต้องช่วยตัวเองด้วยนะคะ love love ตอนนี้อาจารย์อยู่ที่เกาะหลีเป๊ะค่ะกำลังจะลงเรือไปดำน้ำดูปะการังนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ